Hola, señorita and señor, please. We hope you enjoy the Brazilian style. เรามาดูกันพร้อมกันนะครับว่าเวลาจะเต้นในสไตล์บราซิเลียนในสไตล์แบบเทศกาลแบบฟุตบอลโลกแบบนี้นะเราจะมาเต้นกันยังไงเพื่อให้มันสนุกสนานเกิดขึ้นนะครับ เรามาเต้นนะเราเต้นแบบเมื่อกี้นะเป็นซ้ายซ้าย shake ขวา shake นะฮะแล้วก็สะบัดช่วยนะเพิ่มขึ้นนะ ใครท่าที่อาจารย์ทำไปเมื่อกี้ในสกู๊ปแรกนะฮะจำได้แล้วนะเดี๋ยวอาจารย์ก็ค่อยๆนะเห็นไหมครับ นะ ชกชกมือเนี่ยถามว่าทำไมต้องขยับมือมันเหมือนปีกนก ปีกนกที่เริงร่าในสไตล์สนุกสนานแบบบราซิเลียนเขาจะมากับเทศกาลคาร์นิวัลในเทศกาลขอบคุณพระเจ้านะครับ เราก็จะเต้นอย่างนี้นะ มา ชก เราก็เต้น ชกนะ อันนี้เรามาสนุกสนานกันในสไตล์เราดูกันสักหนึ่งครั้งนะว่าจะเต้นยังไงนะฮะ one a two two a two one a two two a two ข้างหน้าซ้าย เขย่าข้างหลังขวาเขย่าซ้ายเขย่า ขวาเขย่า ซ้ายเขย่าขวาเขย่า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  one a two two a two three a two four a two one a two two a two three a two four a two one a two two a two three a two four a two one a two two a two three a two one a two two a three a two four a two one a two two a two three a two four a two นั่นคือ สไตล์ที่อาจารย์นำมาฝากในวันนี้ครับ